อยากลงทุนแต่เงินน้อยทำไงดี
ได้ทองมาเป็นมรดก ราคาทองก็ดันตก
จะลงทุนในหุ้น หุ้นก็ดันมาตกอีก
แล้วเราจะทำยังไงกันดีเนี่ย
แล้วเราจะทำยังไงกันดีเนี่ย
โอปา TFEX Man เฮ้ มาลงทุนสิ โอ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 ปา TFEX Man เฮ้ มาลงทุนสิ โอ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 ปา TFEX Man สวัสดี เราคือ TFEX Man และนี่คือผู้ช่วยของเรา เราจะบอกว่าปัญหานี้แก้ไม่ยากแค่ลงทุนใน TFEX
ฮะ
ฮะ TFEX TFEX คืออะไร
TFEX TFEX คืออะไร
TFEX หรือ Thailand Future Exchange คือตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้า เป็นที่ที่ผู้ซื้อและผู้ขายมาทำสัญญาซื้อสินค้ากันในวันนี้ โดยจะชำระราคาและส่งมอบสินค้ากันในอนาคต ฝ่าย long คือฝ่ายซื้อ ฝ่าย short คือฝ่ายขาย หลักการง่ายๆ คิดว่าราคาขึ้นก็ long คิดว่าราคาลงก็ short ถูกทางกำไรผิดทางขาดทุน
น่าสนใจแล้วสิ แต่ว่าถ้าเราอยากเริ่มลงทุนเราจะต้องทำยังไงบ้างล่ะ
เริ่มแรกเราต้องวางเงินหลักประกันซะก่อน โดยหลักประกันที่เราต้องวางจะเท่ากับหลักอัตราหลักประกันขั้นต้นหรือ initial margin โดยเราจะต้องรักษาระดับประกันนี้ไม่ให้ต่ำกว่าระดับ maintenance margin ซึ่งถ้าหากต่ำกว่าระดับนี้เราจะต้องวางเงินหลักประกันเพิ่มไปถึงระดับ initial margin แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่วางเงินเพิ่ม เราจะถูกบังคับขายหรือ force sell ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในความเสี่ยงในการลงทุนใน TFEX เช่นเดียวกัน
อ๋อ แบบเนี้ยเราที่มีเงินลงทุนน้อยก็สามารถลงทุนได้แล้วนะสิ
ถูกต้องแล้วครับ แต่ว่านอกจากนี้ TFEX ยังสามารถทำกำไรในช่วงขาลงได้อีกด้วย เดี๋ยวจะยกตัวอย่างหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของ TFEX ให้ฟัง Gold Future นาย A คิดว่าทองจะขึ้นก็เลย long ส่วนนาย B คิดว่าทองจะลงก็เลย short ทั้งสองคนมาทำสัญญาซื้อขายกันโดยวาง Initial Margin ต่อมาราคาทองขึ้น นาย A จะได้กำไร ส่วนนาย B ก็จะขาดทุน กลับกันถ้าเกิดว่าราคาทองลง นาย B จะได้กำไร ส่วนนาย A จะขาดทุน
แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เรากำไรหรือว่าขาดทุนอยู่เท่าไหร่
ก็ระบบจะมีการรับรู้กำไรขาดทุนทุกสิ้นวันทำการหรือที่เรียกว่า Mark to Market ซึ่งสามารถทำให้เรารับรู้กำไรขาดทุนได้ทุกวันเลยแหละ แต่ว่านอกจากนี้ TFEX ยังมีวันหมดอายุ ซึ่งไม่เหมือนกับหุ้น มันเลยทำให้หลาย ๆ คนเข้าใจผิดคิดว่าไม่ขายก็ไม่ขาดทุน แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่
ความเสี่ยงมันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วเวลาล่ะ เราจะซื้อขายได้ตอนไหนบ้าง
เราสามารถซื้อขายได้ทุกวันทำการของตลาดหลักทรัพย์ เวลา 9:45 ถึง 5 โมงเย็น แต่ส่วนสินค้าโภคภัณฑ์เรามี Night Session เพิ่มขึ้นมา ก็คือเวลา 1 ทุ่มครึ่งถึงประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว
อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว
แล้วรู้ไหมว่า TFEX มีสินค้าอะไรบ้าง
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
งั้นเป็นหน้าที่ของผู้ช่วย TFEX Man
งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในตลาด TFEX มีสินค้าอะไรกันบ้าง อันดับแรก Oil Future อ้างอิงกับราคาน้ำมันดิบเบรนท์ 2. Set 50 Future อ้างอิงกับดัชนี Set 50 3. Single Stock Future อ้างอิงกับราคาหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ 4. Silver Future อ้างอิงกับราคาโลหะเงิน 5. Gold Future อ้างอิงกับราคาทองคำแท่ง และ 6. Interest Rate Future อ้างอิงกับอัตราดอกเบี้ย 7. Set 50 Option เป็นสัญญาสิทธิอ้างอิงกับดัชนี Set 50 8. USD Future เป็นอ้างอิงกับอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทต่อเงินดอลลาร์สหรัฐ และสุดท้าย 9. Sector Future อ้างอิงกับดัชนีหมวดธุรกิจ
ว้าว มีสินค้าให้เลือกเยอะแยะเลย เราไปเปิดบัญชีซื้อขายกันเถอะ
เดี๋ยวก่อน อย่าพึ่ง ยังไม่รู้จักวิธีการเปิดบัญชีซื้อขายเลย เดี๋ยวเราจะแนะนำให้ฟัง โดยหลังขั้นตอนแรกก็คือเราต้องเลือกโบรกเกอร์ที่จะทำการเปิดบัญชีซื้อขายก่อน และหลังจากเปิดบัญชีแล้วเราก็สามารถโอนเงินหลักประกันเข้าไปในบัญชี และหลังจากนั้นเราจึงเลือกวิธีการซื้อขายได้ 2 วิธีวิธีแรกก็คือการส่งคำสั่งซื้อขายผ่านเจ้าหน้าที่การตลาด หรืออีกหนึ่งวิธีก็คือการส่งคำสั่งผ่านระบบออนไลน์ และหลังจากนั้นเมื่อเราส่งคำสั่งซื้อขายไปแล้ว เราก็ต้องหมั่นตรวจสอบสถานะกำไรขาดทุนอยู่เสมอ ไม่ให้มีผลขาดทุนมาก และก็ไม่ให้จำนวนเงินมาจิ้นถูกเรียกได้ ทีนี้ก็รู้จักตลาด TFEX กันมากขึ้นแล้วไหนลองบอกประโยชน์ของตลาด TFEX กันมาหน่อยสิ
TFEX ใช้เงินลงทุนน้อยได้ผลตอบแทนสูง แต่ความเสี่ยงก็สูงเช่นกัน
TFEX ยังสามารถใช้เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าอ้างอิงได้
นอกจากนั้น TFEX ยังสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลงอีกด้วย
ดีมาก แต่ว่านอกจากเราจะรู้ประโยชน์และความเสี่ยงของ TFEX แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะรู้ไว้ก็คือมีวินัยในการลงทุน ความหมายคือเราต้องกำหนดจุดซื้อ จุดขาย จุดตัดขาดทุนทุกครั้งก่อนจะทำการซื้อ และสุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาหาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ